บทสวดธรรมะสังเวคะปัจจะเวคณะแปลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมานามธรรมาท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมานามธรรมาท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงท,งทั้งที่เป็นสังขารแลไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไ,ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาวุธทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะงความตายเป็นของยั่งยืน อวส,สังมะยามะริตัพังอันเราจะพึ่งตายเป็นแท้มรณะปะรโยสานางเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอะนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมราณงาเมนิยตังความตายของเราเป็นของไม่เที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายางกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาณูครั้นป่าศจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอิทิอะทิเสสติจักนอนทับปะทะวิงซึ่งแผ่นดินกะริงฆะรางอีกวะปะดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัดถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวะตะ วะตะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปปาทะวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตะวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปะสะโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตาอยู่ มะริงสุจะมะริรสไรสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเถวะหังมะริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตะสังสะโย و. ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตายังกิจจิยังกิจจิกุสลังกมามังสัพเพหิ พระเตหิกะตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัศมิงฐานนอธิคตาทีคายุกาสัทธาหูตุสุขีตาหูตุทุกขาปะมันจันตุมาตาปิตาสุขีตาหูตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขีตาหูตุทุกขาปะมะปะมุนจันตุสัพเพอย ยาติกาสุขีตาหูตุทุกขาปะมุดจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขีตาหูตุทุกขาปะมุดจันตุสัพเพอาจาริยุปัชายสุขีตาหตุทุกขาปะมุดจันตุสัพเพนักขัตาสุขีตาหูตุทุกขาปะมุดจันตุสัพเพเทวาสุขีตาหูตุทุกขาปะมุดจันตุสัพเพสามตินัง สมิสัมมิชนตุวูบทสวดหลวงบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตตูอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตตูอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตตูอาคันติมายะอิติอิติภควาปฏติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูปเปคาเรโพธิคาเรตะ,ตะหิงตหิงตาธรรมธานนนะพรวันตุปูชิตาโสถิงกัะโรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจาักมัชานาวกาจัพิกขะโวสารามิกาทานาปะปตีอุปสาอุปสากาคามาจะเทสานินคามาจาอิสรา สัปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาปุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเซสังเสทชาตาอัฏฐโูปปาติตาปปาติกาในน,นิยานิกังทร,รมะวรังปิติจเตสัเพเิทุกขสะการนตุสังขยังถาตุจิรังสัตตังธรโมทมะ ธรรมมัทราจะปุขาสังโคโหตุสะมัโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรัขะตุสัพพัมูสัทธรมูสัพเพปิธรรมะจาริโนวุติงปะสัมวุติงสัมปาปุเยวุติงสัมปาปุเนยามะ ธรรมเมอริยปะเวทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนเนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุทิงภาวายะสัตตานางสัมมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตารชังนิจังรักขันติปุตตะกลางเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะาอัมเหหิสัมพระตังปุญญสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัมพระสัมปัสสิ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังท,ทาทันตุสัทายะสีรังรักขันตุสัพทาภาวนาพิราตาหูตุคัดฉันตุเทวตาคตาส,คสุมังคละคาถา โหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิร nee ันตรงโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุพาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง สัพเพุทธาภรปตตาปัจเจกานาังจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธานิสัพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานังจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธานิสัพโสสัพเพุทธาภรปตตาปัจเจกานังจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธานิสัพโส สัพเพุทธาภระปัตตาปัจเจกานังจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพุทธาภระปัตตาปัจเจกานังจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพุทธาภระปัตตาปัจเจกานังจะยังพรางอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพุทธาภระปัตตาปัจเจกานังจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานังจะยังพรพังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานังจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้องก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชนินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรคารายขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัสพพสิรีมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภยัย อันตรายทั้งพวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอด กาลนานอีกท้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่3าสิ่งห์อมเลรได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและริธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็น สิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน